สวัสดีครับ รายการ LTG SHOW นะครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ลุงโอมาอยู่ท่ามกลางกับดาราทั้งสองฝ่ายนะครับ วันนี้ลุงโออยู่ที่บ่อที่เสนานะครับ จะมา featuring ระหว่าง O2 Plus นะครับ โดยใช้คันดาโคซอรัสนะครับ กับทีม LTG จะใช้คัน Big G นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับว่าเราจะตกปลาบ่อข้างหลังเนี่ย ใครขึ้นมาก่อนตัวแรกเป็นผู้ชนะนะครับ แล้วตัวที่สองเป็นผู้ได้ที่สองนะครับเดี๋ยวลุงโอจะนับ1ถึง1ถึง1
งั้นเลยเหรอ
1ถึง3แล้วหันหลังไปตีได้เลยนะครับ น้องเฟิร์นว่าใครจะชนะ
ต้องเป็นลุงโอ๋อยู่แล้วค่ะ
โอ้ย
ลุงโอไม่ได้ตก
1
เปิดใจ
2 3เริ่มครับ น้องเฟิร์นเชียร์ด้วยครับ เอาแล้วน้องติ๊กตีคนแรก โอ้โหมี พี่เอครับพี่เออยู่ข้างหน้าครับที่ตีน้ำไว้ ส่วนพี่บอลเราเคาะอยู่ตรงนี้ โอ้ถึงสนามซ้อมเว้ยฝั่งนี้ถึงสนามซ้อมเงียบเลยเว้ย
รอแป๊บนึง
ดูนะฮะตอนนี้ทีม LTG เคาะอย่างเดียวตอนซ้อมไม่เคาะนะครับเพราะใจเย็น <laughs> พอเอาจริงๆเคาะไม่แดก <laughs> นี่ไม้ที่สองนั่นหนุ่มไม้ที่สองแล้วนะครับ ยังแห้วอยู่นะครับ ดูดิพี่บอลเราใจเย็นว่ะพี่บอลเราใจเย็นเห็นไหม
วันนี้ผมอยู่เป็น
อยู่เป็น
จริงๆวันนี้เราตั้งใจยอมให้ LTG เลยนะ
อย่าไม่มีการยอมอยู่แล้วปากยอมแต่ดูดิตั้งใจเคาะขนาดนั้น เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เป็นไงพี่
มึงเงียบเลยวะ
ก็ซ้อมมาซะเยอะ
พอซ้อมกินเอา
แม่ ตีคนละไม้สองไม้แล้วนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ
พอซ้อมกินเอากินเอาจริงๆนะ
พี่เอเราลืมนี่เลย
น้องเฟิร์นดูดิว่าใครมีแววครับดูดิสี่คนนี้
ผมไปตีกวาด
พี่เก่งกันมากอ่ะ หนูขอเชียร์จานหนูแล้วกันค่ะพี่หนุ่มพี่
อ๋อพี่ติ๊กนั่นแหละครับ
ใช่ใช่พี่หนุ่ม
อาจารย์เนี่ย
อาจารย์
เคยอาจารย์แห้วไหมอาจารย์แห้วนะ
ขออนุญาตเปลี่ยนที่นะฮะ อุ้ยลมมันแรง
เฮ้ยตีคอมด้วยเว้ย
เฮ้ยลม พี่เดี๋ยวผมเก็บสายก่อน
เฮ้ยดูดิมันมีการปาดหน้าเทสด้วยว่ะ
เฮ้ยทำไมพี่ติ๊กรู้อ่ะ
เมื่อก่อนแข่งครับเจอแบบนี้แต่เราต้อง
อยู่ให้เป็น
ตั้งใจกันใหญ่เลยอะครับ ปรากฏแม่งหนีไปไหนแล้ววะ
มีฝาป่ะเนี่ย
บอลบอลบอลเดี๋ยวมึงกวาดให้หมดเลยสองคันเนี้ย
มาถึงนี่แล้วว่ะ
เอาละเว้ย มีส่ง spy มา อยู่กลางแล้ว
การแข่ง
โอ้
อย่าวัดนะอย่าวัดนะ
เดี๋ยวคล่อมเลยคล่อมเลยคล่อมเลย
เฮ้ยลมมาพี่โอ้โหตายแล้ว โอ้ยพี่หนุ่มคล่อมอ่ะ พี่หนุ่มคล่อมผมอ่ะ
นั่นนั่นจัดมาเลยครับจัดมาเลย กดดันมากเลยอะ
พี่เราแพ้แล้วล่ะ เพราะปรากฏมันไม่หลุดหรอกนะ
เขามีที่สองไม่ใช่เหรอ
เตะเพียตีดิเออ ลมมันแรงลมมันแรง
ไหนวะ
แป๊บนึง โอ้ยเกี่ยวพี่หนุ่มขอโทษ
ครับครับ
ดูนะครับมีน้ำใจนักกีฬากันเยอะเหลือเกินครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษพี่
พี่หนุ่มเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้
นี่เขาสาย dark ของจริง
พี่หนุ่มเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้พี่
เดี๋ยวช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมาก
มีตัวที่สองนะมีตัวที่สอง
เดี๋ยวช่วย ช่วยแป๊บนึง
โอ้แม่งไม่ตั้งใจตกเลยน้ำใจรังแกอย่างเดียวเลยดูนะครับ
โอ้ยลมแรงอ่ะดูดิ
ดูเดี๋ยวมาไม่เลิกเรา
มาไม่เลิก
เอาแล้วพี่หนุ่มเอาพี่หนุ่มเกี่ยวแล้ว นั่นไงโอ้พี่โอดูพี่หนุ่มอัดปลาโดนผมเนี่ยดูดิ
หนุ่มทำอะไรวะฟาวไปเลยเนี่ย
มาแล้วมาแล้วระวังนะระวังเลยนะ
แล้วเราต้องทำไงครับต้องช่วยเอาขึ้นป่ะ
ไม่ต้องช่วยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการได้ครับ
อันนี้
อืม
ไปก่อน
นี่หลุดไปก่อน
เป็นแค่อะไรสนุก
หลุดเหรอ
ขอคีบไปดิขอ gripper อะไรพี่
ดูรู้สึกว่าเริ่มจริงจังนี่ไม่ได้ส่งแก้กันหน้าดูเลยนะครับตอนนี้
gripper gripper ที่หนีบ
ขอครีมหน่อยครับ
ไม่
กันแดดหน่อยครับ
พี่โอมันไม่มีแรงบันดาลใจไง
เอ้ย
โอ้น้องน้องดูใจพี่ก็หน่อยดิ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัวต่อไปใครได้หอมแก้มน้องเฟิร์นที
อ้าว
อย่างนี้รีบตกจริงจังเลยใช่ไหมครับ
พี่หนุ่มปล่อย
พี่วางไว้วาง
พี่หนุ่มปล่อยเลยพี่เอาตัวที่สองดีกว่า
ไม่ได้ผมเป็นคนรักครอบครัว
ไปเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยตัวที่สอง
นี่ไงครับ
เฮ้ย
ผมบอกแล้วของแก้มน้องเฟิร์นกินเลย
หอมแก้มน้องเฟิร์นป่ะ เฮ้ยมึงกิน
ไม่หนุ่มทำหลุดไปแล้ว
ฮะ
กระชากแรงๆเลย
หลุดเอาตัวที่สอง
จริงเหรอ เฮ้ยพี่ เอมันต้องตีอย่างงี้เว้ยหอมแก้มน้องเฟิร์น
กินเคาะแรงๆปุ้งๆเลย
โอ้ยพออย่างนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดเบรกหวานๆหน่อยครับนี่ฟรีปูนเลยพี่
เอ้าโอ้ตัวแรกนี่ไม่มีใครสนผมเลยอะ
โอ้ย อันนี้ขอแล้วกันเนาะ
ตัวสองรางวัลดีกว่าไง
ใช่ตัวสองรางวัลดีกว่าเห็นป่ะ
ไอ้กระชังอยู่ไหนพรหลังรถเนี่ย
เห็นป่ะ หลังรถครับ
ที่เรา
เอ็มเว้ย สำเร็จ มันต้องมีแรงบันดาลใจนะ
ใช่พี่ อุ้ย
อ้าวยังตื้อ
สับ
มึงยังไม่ช่วยกูอีก
มาผมช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นได้ เดี๋ยวไม่ช่วยเพราะอะไรวะเดี๋ยวโดนหารรางวัล
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวโดนหารรางวัลฮะช่วยไม่ได้ฮะช่วย นี่
มันยังไงมันต้องคนละข้างหรือยังไง
นี่ไง
ไม่ตัวพี่หนุ่มของพี่หนุ่มไม่รับ
ดูเหยื่อดิ เหยื่อหมานจริงนะเนี่ย MOF เนอะ Modify by LTG ฮะ ใครต้นคิดเนี่ยใครต้นคิด พี่หนุ่ม ใช่ไหมพี่หนุ่มใช่ไหม
Modify Air Oxford อ้าวเขาจะเอาพี่หนุ่ม
เขาจะเอา
อ้าว
งั้นเอาตัวนี้แล้วกัน
อ้าวเรียบร้อย
อ้าว
เฝ้า
ปลาฟาวเอาอย่างนี้ก็อันนี้ก็เป็นตัวแรกอะดิ
เฮ้ยไม่กูตัวที่สองอะ
อ้าว
ตัวสอง
ตัวแรก แล้วตัวแรกอ่ะ
มันเป็นตัว test เขายังไม่ได้เป่านกหวีดเขาบอกเป่านกหวีดปี๊ด
พี่แตะมือทีดิ
เป็นตัว test ก็เมื่อกี้กินผมยังสลัดทิ้งเลยนะ
เนี่ย
พี่เอบอกยังมีโอกาสเว้ย
นะ เหนื่อยที่ไหนกระชังหนักเลยเนี่ย
พี่ตัวนี้ตัวที่สองนะพี่โอ เนี่ย
อ้าวแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนอันนี้ตัวแรกวะพี่
ไม่รู้อ่ะ
ตัวแรก
หนุ่มไปปล่อยเลย
ปล่อยไปแล้ว
มาฟาวเลยปล่อยอ่ะ
ปลาฟาวปล่อย
โอเค เดี๋ยวสรุปก่อนครับรอบแรกนะครับ เมื่อกี้ทีม LTG ได้มา1ตัวได้ไปก่อนก็ให้ไป2คะแนนนะครับ ทีมโอทูพัทได้มา1ตัว ที่2ก็ไปได้ไป1คะแนนนะครับ
ไม่เอาคะแนนพี่
ไม่เอาคะแนนใช่ไหมกลัวได้เยอะใช่ไหม
เอารางวัล
เอาแรงบันดาลใจ
เอารางวัล
ได้มา
ตัวเนี้ยได้หอมแก้มน้องเฟิร์นเนี่ย
ตายห่ามีแต่คนอยากได้แก้มน้องเฟิร์นว่า
ตัวเนี้ยได้หอมแก้มน้องเฟิร์นเนี่ย
เป็นดาวเลยอ่ะ
เอาพี่และตากล้องอ่ะ
ฮะ
ตากล้องได้แหละ
กล้องก็นั่งดูไง
โอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดคลิปสั้นๆที่พี่เอพูดเลยลงไปเดี๋ยวตัดไหมพี่หน่อยแล้วพี่จะส่งไปให้พี่เอเป็นแบบด้วยความหวังดี
ได้เลยพี่
ดูตัวนี้เป็นเวท MH นะครับ 10 20 นะครับปรากฏไซส์ประมาณสัก 3-4 โล ตัวที่2ท่อนด้วยนะสังเกตตัวที่2ท่อนนะ ดู action นะ มันจะค่อนข้าง smooth มากถ้าไม่กระด้างเห็นไหม นะ smooth ไปเลยเห็นไหม จะบอกว่า step ของการผลิต blank 2ท่อนรุ่นใหม่ๆนี่ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
มันมีการพัฒนานะพี่นะ
ใช่เราพัฒนาขึ้นละ เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวลองเคาะอีกทีนี่จะกินป่ะพี่
action ค่อนข้าง smooth เห็นไหม
แบบเมื่อกี้
มันไม่ได้กระด้างเหมือนเมื่อก่อนละ
เริ่มทางไหมอ่ะ
สังเกตตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ผมเคาะเลย แล้วเจอ
ช่วงรอยต่อเห็นไหมเดี๋ยวผมอัด
แดกเฉยเลยมั้ง
เห็นไหม
อืม
เห็นไหมมันค่อนข้าง smooth ละ
ได้คนแรกเลยนะ
เหมือนเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเป็นคัน
ได้ไงนะนี่
ท่อนเดียวเลยเนาะ
เหมือนเป็นคันท่อนเดียวไปละ
นี่ตัดกำลังผมจริงๆคนเนี้ย
เพราะฉะนั้นคือมั่นใจได้ว่าจริงๆ2 ท่อน
สิงห์รัฐสนามซ้อมตัวจริงเลยเมื่อเช้านี้ได้คนแรกเลยนะสิงห์
ไม่แย่เหมือนอย่างที่คิดนะครับ
นี่
สนามซ้อม
นี่นะ
มาคู่กันเลย
นี่ตัดกำลังผมจริงๆคนเนี้ย
สิงห์รัฐสนามซ้อมตัวจริงเลยเมื่อเช้านี้ได้คนแรกเลยนะ
แรงดี
ขึ้นช้าหมดเวลานะพี่
ไม่เป็นไรพี่อึด
พี่เอเขาชอบนวด
พี่อึด
เขาชอบเล้าโลม ใช้คำว่าเล้าโลม นะครับ
ต้องบิ้วใช่ไหม
ใช่ ชอบบิวโอ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
ต้องบอกว่าที่ไม่เล่นโหดมากเนี่ยเพราะสายในรอกเนี่ยเป็นแค่
เลย
P1 นะ
อืม
ใช้แค่ PE1 ก็เลยคือ
ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่
ช็อคแค่ 20 ปอนด์
ใหญ่เกินเปล่าวะ
ก็เลยไม่อยากแข็งมากไม่อยากเล่นหนักมากก็
สองตัวที่กิโลเนี่ยเดี๋ยวไม่มีที่แช่
5
เล่นไป
แช่
โล 6
เรื่อยๆ
เราประเด็นไม่มีตังค์จ่าย
โลครับ
พี่ต้องเอาขึ้นเองนะ ผมไม่อยากหาร
พูดเองนะ ว่าไม่หาน่ะ อย่ามาร้องขอทีหลังไม่ได้นะ
เมื่อกี้จับตรงนี้แหละใกล้ๆแต่ไม่ได้ส่งมันเนี่ย
กิน Air Ox MOF นะครับ ตัว Modify นะฮะ
อาจารย์หนุ่มผม
เต็มปากเลย อ่ะ ดู นะ
เต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำเลยนะฮะส่งนิดนึงครับ
ไปแพ็คตกกระพงได้กันนะดีกว่า หาตัวยากดี
ตัวนี้ก็น่าจะมีไซส์ประมาณสัก
มันไม่ใช่ตัวยาก
4-5 โลได้
เยี่ยวมาก
เที่ยวมากเลยฮะ
ไซส์สวยๆอย่างนี้เลย จับนี่เลยครับ
คืนด้วย
ดาโกซอรัส ตัวนี้แบบ10-20นะฮะ
ผมว่าพี่หนุ่มหมดแรง
เก่งๆเลย
แล้วพี่หนุ่ม
เก่งๆเลย
แต่ยกปลาเหนื่อย กลับไปจะมีแรงยกแก้ว
ตกลงเราจะสลับคันกันไหมครับ เพราะว่าอีกคันหนึ่งอัดอีกคันเดียว
สงสัยไม่ทันได้สลับแล้วพี่โอดูดิ
ได้พี่เอาขึ้นหมดแล้วเนี่ยเอาขึ้นพร้อมหมดแล้วเนี่ย
ก็ไม่ต้องสลับก็ได้ ก็คุยเลย
อ้าว ทำไมของพี่หนุ่มมันกินตรงนั้นอ่ะ อยู่แต่ปากเราเมื่อกี้ลอง ตอนรอจะขึ้นแสดงว่ามันเหนียวจัดนะกล้องตาเนาะพี่หนุ่ม
หนังมันเหนียว
เดี๋ยวเราก็จบแล้วนี่เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็กลับเลย
เดี๋ยวผมเป็นนินจาก่อนแยกล่าง
ไวไหม
ก็โอเคดีไม่เหนื่อยดี น้องเฟิร์นเหนื่อยไหมคะ
ก็ดาโกเลยก็ได้ ว่าแบบเป็นยังไง ใช้วันเนี้ย
เอาใส่ไปสองตัวแล้วใช่ปะพี่โอ
ใช่พี่ใส่สองตัวแล้ว
ก็วันนี้เรามา test กันพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับคันดาโกซอรัสนะครับ วันนี้มาตกปลากดคางการนะฮะที่บ่อกระพงเสนานะครับ ก็จะมาเน้นปลากดล้วนเลย เหยื่อที่ใช้ก็นี่เลย Air MOF นะครับ จมโครงจมโครงเหมาะมากสำหรับปลากดนะฮะแล้วก็นี่เลยพระเอกของวันนี้ ดาโกซอรัสนะครับ ตัวนี้ที่ไอใช้เนี่ยจะเป็น weight MH นะครับ10 20 เหลือๆบอกเลยว่าเหลือๆนะครับ นี่ใส่แค่สาย PE 1นะแบบเล่นเรื่อยๆ สบายๆ ชิวๆเลย อย่างที่สังเกตในคลิปนะจะเห็นว่าตัวนี้ที่ใช้เป็นคัน2ท่อน เป็นคัน2ท่อนนะครับ แต่ ข้อดีของ blank รุ่นนี้คือ ไม่เหมือน blank ทั่วๆไปที่เคยมีอยู่ในท้องตลาดเพราะว่า
มีอ่ะ มีอ่ะบอลกระพงใหญ่มีอ่ะ
ช่วง action เนี่ย มันจะค่อนข้าง smooth มากนะครับ เนี่ย ค่อนข้าง smooth มาก ช่วงโค้งตรงนี้มันจะไม่ค่อยกระด้างเท่าไหร่มัน action สวยงามมากเลยนะครับ
พรุ่งนี้ก็ขนไปเลยมั้ยย้ายไปเลยมั้ยกลับออกไปเลยใช่ป่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าชอบขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่ได้ไปข้างอ่ะ
ต้องไปข้างหน้าบ้าน
หรือว่า แอบผอบอไว้ในรถง่ายๆเงี้ยสองท่อนก็เหมาะนะครับท่อนเดียวก็มีนะครับลองเลือกใช้เอา
โอ้ยเอา
ได้ก็เอา
วันนี้ผมก็เอาคัน Big G นะครับเป็น New Big G 2ท่อน weight 10 20 มา test นะครับแล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อ Air Ox Modify นะครับ MOF เดิมทีมันเป็น Air Ox Force นะครับ 85F นะครับแต่ว่า เอามา modify ใหม่นี่เอ
ปลากินอีกแล้วอ่ะ
พี่เอใช้เหยื่ออะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้แหละตัวนี้แหละ
นั่นนะครับนะครับอันนี้คือเอามาใช้เหยื่อตัวนี้เอามาให้ดูกันหลายๆคนเลยนะครับแล้วก็ weight คันที่เล่นวันนี้10 20เอามาเล่นปลากดคังอ่ะ อัดสบายเลยนะครับนุ่มๆเลยเห็นเป็น2ท่อนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย แบบว่า action ลงมัน ลงเนียนมากนะครับผมแล้วก็ คันเจ้าคันตัวนี้มันมีหลาย weight ตอนแรกผมว่าจะหยิบ weight เล็กมาเล่นนะครับแต่ช่วงมันปลากดคังมันกินดีอยู่ก็เลยแบบติดใจเลยยังไม่ได้เปลี่ยนคัน weight เล็กมาเล่นนะครับก็ถือว่าเป็นคันที่ ราคา ไม่ถึงพันนะครับ คันหลักร้อยนะครับบิ๊กจีนี่หลักร้อยใช่ไหมพี่พันมีทอน ประมาณนี้ประมาณ900กว่าบาทนะครับผมเป็น คันที่ น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับผม มีทั้ง bait มีทั้ง spin นะครับ มีหลาย weight ให้เลือกเป็นแบงค์ที่ใช้ได้เลยมีหลาย weight ให้เล่นนะครับผมอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับวันนี้ก็เล่นปลากดคังขึ้นมาหลายตัวเหมือนกัน
ไอเตยนี่คืองานทำงานเร็วที่สุดเลยปะเนี่ย
ส่วนใครที่ชอบชื่นชอบเล่น ประเภทคันอ่อนๆนะครับ
อ๋อวีซีเร็วกว่าฮะ
มันก็จะมี weight 3-8 ให้เล่นด้วยนะครับ
อันนั้นให้เร็วยังไงพี่
ใส่กับรอกเล็กๆตีเหยื่อเล็กๆนะครับเลือกหลาย
อันนั้นให้เร็วได้ยังไง
weight
อ๋อไปตกบ่อยข้างหลังเขาใช่ป่ะ
ผม ที่เล่นแล้วเนี่ยความคุ้มนะครับคุ้มค่าครับราคาในราคาอะไรเงี้ย
แป๊บเดียวดิอย่างนั้นนะปลาหมอ
เออ
ดูนะครับเนี่ยปลาปลากดคังตัวไม่เล็กนะครับ
ถ้าเอาธรรมชาติเนี่ยเร็วสุดแล้ว
ขึ้นมาสบายๆเล่นขึ้นมาหลายตัวแล้ว
นี่แต่นี่ปลามันเยอะไงแล้วมันอด
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ